ครับมาดูวิธีการทำชั้นวางมิเนียมครับผม ตัวนี้เราจะใช้ฉากแม่เหล็กจับนะครับ เพื่อให้มันได้ในฉากครับผม ตัวนี้ก็จะระยะออกมา 60 เซนครับ ตัวนี้ก็จะเชื่อมเหล็กนิ้วครึ่งครับปิดหัว กันตกครับกันมิเนียมตกครับ ครับ ระยะเราก็จะเอามิเนียมวางครับ ระยะ6ระยะ 90 90 90 ไปครับ ข้างหลังเราก็จะทำเป็นเสาเดี่ยวครับ เสาเดี่ยว ยื่นแขนออกมารับมิเนียมครับผม จะทำชั้นวางมิเนียม ส่วนข้างบนก็จะเป็นราวยิงยาวเลยครับผม เป็นราวยิงยาวเลย ช่วงนี้เราจะทำสองชั้นครับ ระยะ 60 60 ครับผม เพื่อให้มันดับได้ระดับมิเนียม ยาว 6 เมตรครับมาวางครับตัวนี้ก็จะใช้ฉากจับ มันจะได้ฉาก ระดับน้ำเรายังไม่จับครับเราฉากจับระดับน้ำพื้นไม่ได้มันก็ไม่ได้ครับผม ครับผมทำชั้นวางมิเนียมครับผม